สสะภะคะวะโตระหะโตสัมมาสัมพุทธสะนโมตัสสะภะคะวะโตระหะโตสัมมาสัมพุทธสะนโมตัสสะภะคะวะโตระหะโตสัมมาสัมพุทธสะนโมพุทธายะภาพุทาตัยรัตนญานมณีนพรัสีสากาสตาสุธันมาพุทโธธรรมโมสังโฆยะถาพุณโมนะ พุทธบูชาธรรมบูชาสังคบูชาอาคีทานังวรังคันทังสีวะรีจังมหาเถรังอาหังวันธามิทธุระโตอาหังวันธามิทาตุโยอาหังวันธามิสัพพโสพุทธธรรมะสังคปูเชมิทธิมินาชากาเรณะพุทธังอภิปูเชยามะ อิมินาสกาเรนะธรรมังอภิปูชยามะอิมินาสกาเรนะสังฆังอภิปูชยามะอราหังสัมมาสัมพุโธพระวาพุทธังพระวันตังอภิวาเทมิสวาขาโตพระวตาธโมธรรมังนัมสามีสุปฏิปันโนพระวโตสาวกสังโฆสังฆังนามามี ไม่ยังพันเตวีสุงวิสุงรักพนทายาติสลเนนะสหปัญจาศรานิยาจามาทูตียัมปีไม่ยังพันเตวิสุงวิสุงรักพนทายาติสลเนนะสหปัญจาศรานียาจามาตาตียัมปีไม่ยังพันเตวิสุงวิสุงรักพนทายา ติสรณเนรสาหปัญจาชิรานิยาจามาพุทธ an ami, ังสรนังคาชามิธรรมังสรนังคาชามิส an ังฆังสรนังคาชามิทูตียมปิพุทธ an ami, ังสรนังคาชามิท an ami, ูต an ียมปิธรรมังสรนังคาชามิทูตียมปิสังฆังสรรนังคาชามิ ตาติยมปิพุทธังสรลนางคาชามิตาติยมปิธรรมังสรนางคาชามิตาติยมปิสังฆังสรนางคาชามิปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปัทังสมาทิยามิอธินาธานาเวรมณีสิกขาปัทังสมาทิยามิ กาเมสุวิชาจาลาเวรมณีสิกขาปัทังสัมมาทิยามิมูสาวาทาเวรมณีสิกขาปัทังสัมมาทิยามิสุราเมระยามะชาปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปัทังสัมมาทิยามิอิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมา สุขตโรขวิทูอนุตตโรปุริสธรรมะสารเทสัทธาเทวมนุษย์นังพุทโธโภพขวากิสวาคาโตภขวตาธรมโอสันติทิโกอาคาริโกเอหิปัสสิโกโอปะนิโกปัจจตังเวทีเจโพวิญญูหิเต ปติปันโนพระเขาตสาวกสังโปติพระเขาตสาวกสังโฆยายาปติปันโนพระเขาตสาวกสังโฆสามีจิตปัติปันโน ไสสังโฆปิยาทิทัจะตาริบุเเสยุคานิอัถาปุริสสุคคาเอสาภควโตสาวกสังโฆอาหุเนโยปาหุเนโยิเนโยอัญชลีกิโยอนุตตรังุญญเตังโลกัสสาติ

ขันติสุทธนตวิธีนาชิตตวามนุนิโตตันเตชะสาเาะว่ตุเตชิยม,มังคารานศนาราคิริงขจวรังอาิมาตภูตังทาวกิจาตไม่เสนีไวสุธาลุนันต์แมตัมผูเสสวิธีนาชิตตวามนุนิโตตันเตชะสาเพราะวัาตุเตชิ เดตถาดกรรมติหาต้า,ตาจุธารุนันตังทาวันสิโยชนะปัทถังกุลิมาระวันตังอิทธิพิสังขะกรมโยชิตตาวาโมนิโตสันเตชิสาภาว่ตุเตชิยมังทารามิกาตวานาการจงอุทรอิวรกปิณี าจินใจยัตุตวจนังชัยกายมามาเฉสันเตในโสโมวินจนาชิตวามุนิโตตันเตจะสาบว่าตุเตชิยมังคาราีิสัจจังวิหายามติสาจักวาชเกตุวาชาพิโรปิจมันังอาิอันดาปุตัง ปัญญาปฏิปัจฉริโตจิตวามุนิมตุตันเตชสาวตุเตชยมังคารเมนันโทปนันท้เชี่ยงวิปุถังไม่ติดปุตเตนเถรผู้สิกเเทนธรรมปายันโตอิทุปเทโส ตเตชิยังมังคาราณีทุกขาจิตติตปุชเกในสุทัศหัตาธรรมังวิสุทธิจุจิติมิตรทิ่การพิจารณญาณก็เจนวิธินาจิตตวามุนิโตตันเตชิสาภะว่ตุเตชิยังมังคาราณี

ปูเรตวะปาระมีสาพาปะโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะซาโจเชนเโหตุเตชิยมังฆะรังชะยันโตโพธิยาบุเรสาขยานังนานทิวัตโนเอวังตะวังวิชโยโหหิเชยาสุชิยมังฆะเร จิตปบาลังเกสีเสปเทวิโพคเรอภิเสเกสัพพุทันตังอาคาปโตปโมตติสุนัขตังสุมังขัรังสุปปาทานังสุทิตังสุขโนสุหุโตจารยทั้งพันมะจาริสุปปัชกินังกายังกัมมังวาจากัมมัง ป่าท่าขีนางป่าทาขีนามโนกรรมมังปณิญที่เต็ป่าทาขีนาป่าทาขีนางนิจจตวานรพันจัดแจป่าท่าขีเนภาวตุสาพมังคารังราคาตุิสาปเจวตาสาปภูธานุภาเวนะสัทธาโสตีภาวนตุเตปภาวตุสาพมังคาร สุสาพเทวตังสาพธาธรรมานุภาเวนะสัทาโสทีภรวันตุเตภรวตุสัพพมังค์รังรักขังตุสาปเทวตังสาพาสังฆานุภาเวนะสัทาโสทีภรวันตุเตนาทรงฟ้าโมทรงดินผูนทรงศิลธายทรงสมุทรและทรงอากาศพุทธังแคลคธา โมกาโรโกนะขามโนนานาจิตเตหพุทธากาโรกาสโปพุทโธจอัตเวเนเตห์ทากาโรสีสากยามุนีโคตโมยกันเนอากาโรอริยเมตโยชิวาทิเตปัญจพุทธานามมิหังพุทธบูชามหาเตชาวันโตธรรมบูชามหาปัญโยสังคาบูชามหาโพขาวหัวระหังพุทโธ พระวานะมามิหังปัญจามาเรชิโนโนาโทโปตโตสัมโพธิมุตตะมังจตุสัจจังประกาเศเสติธรรมะจากกลงปรวัตยิเอเตนะา,าจัจวเชนะโหตุเมชิยมังคารังผู้ทำธรรมังสังฆังจาติกตารตัมมรณะการปานาติการสารพัดกันกัน พุทธังอรหังจังังภาเวสัมปติชามิเมสัม,มุขาสัภาหารติเตสัมมามุขายาระนังอระหังกุศลาธรรมมาสัมพุโทโธทุสันโนโมพุทาพตายาพุตตกาโมระเพปุตตังธนากาโมระเพธนางอาธิกายเยกั อิติปิโสภควายามาราชาโนทาเวสุวรรณโนมรณะน,น,นสุขังอาราหังสุขโตนโมพุทธายชยาชนากตาพุทธาเชตาวามารัสวาหนังจตุสจาสพังและสังเยปิวินสุนาราสภาตันหังกราทย,ยพุทธาทวีสตินายกตาสัพเพปริตาไมหังมัตเตเกเตม,มุนิชลา สีเสบดีโตไมหังพุทโธธรมโมทวิโรจเนสังโคบดีโตไมหังอุเรัพักคุนากโรทาทเยเมอนุรุโธสาลิปุโตจตักขิเนโกทัญโยปิติภาคกมิงโมขละลาโนจจวามะเกทักขีเนสวันเนไมหังอาสุานอาณนัทลาหุโรกายสมปจามหานามอุพาสุวามะโสะเก แกสันเตปิฏิภาัจฉิงสุริยปพพังกโรนิสินโนจิติสัมพันโนโสพิโตมุนิภุนคโวภูมารักัาสโพเทโรไมเหสีจิตวาทโกโสไมหังวัฒเนนิจังปฏิภาสิคุณากโรโุนโนัุริมาโรจะอุปารีนันทศิวรีเฮราปัญจัยเมชานาลาเตติลกามะ เสชษีสิติมาหาเทราวิชิตาชินนสาวกาเอเตสีติมาหาเทราชิจตวัตโนโตชิโนรสาชลันตายศีละเตเชนอังข้ามังเคจุสันติตาละตะนานกุรโตอาสิตัคิเนเมตสุตตกังท่าช่างทางปัชโตวาสิวาเมกุริมาลกาังขันท้าโมราปริตันจะอาตานาเจสุตตกัง อากายเสชชนังอาสิเสสาปากรสันทิตาชินานานาวรัสันยุตายสัตตาปากรรังกตาวาตาปิตาทิสันชาตาพาหินาชนุปัตวาอาเสสาวิณยังยะตัวนาตะชินเตจสาวัชโตเมสกิจเจนะสัทธายสัมปุทภปัญชเลชินาปัญชลามะจมหิวิหารตังมะหิตาเลสัทธาเปเรตุมังสัพเพเตมหาริสาศสภา อิเจวะมันโตสุขุโตสุลโคชินานุภาเวนะชิตุปโตธรรมานุภาเวนะชิตายสังโคสังานุภาเวนะชิตังรายโยจัดธรรมานุภาวปาริโตจารามิชินาปัญชลเยนอนาอนามามอมานอานอามออนออะอิติมมมีมมูนภูนมมีมมมนามาพะ ย้ายสานุภาวโตวยาขาเนวทัสเศติปพิงสนเงินทีเจวานุลชนโตรักต,ตินทิวามตันที่โตสุขังสุปฏิสุตโตจัปปะปังกินจินะปายสติเอวามาทิคุณูเปตังคริตังตัมมะนามะเหการณียมาจะกุศเลนะยานตังสันตังปะทางอภิสมจะสากโกอุชูจะสู समुना ते मा शान्तो चसु गो चहायो पको चहा पका समाच

Sampahwesi wasapesata Pawan tusuk kita tanah paro Parang itu peternak inang Ia tak katecinang Kinci bayaro senapati Nanyamannya satu kami Jaya mataya taniang Putang ayu sae Kaputam menunggang கேவ e -um -um ัง பிசாபபுதே สุ மணே 삼ภ வயே அபரிமண ังเม த ัญจะสา பலோகஸ்மி மானசம்பவயே அபரிமண ัง우창 அ โจ ச တိ ரிய ัญច្삼 பாதம் அவேர ัง ஸபத தின்தன் ஜரங்கீசினோ வாசேயனோ வா สาวิคาตามิโตเอตังสติอาิเจยปัมมะเมตังวิหารังอิทมาอุทิงท,ท,ทิจานุปากรรมสีระวังานาเสนในสามปัญโยกาเมสวยเนยเกทะในาชาตุคาปเซยังปุเนเวติติพุทธเมตังจิตตังมามาพุทธะพุทธานุภา,าเวนะ ธรรมะเมตังจิตตังมะมะธรรมะธรรมานุภา,า,า,าเวนะสัง้าเมตังจิตตะสังฆา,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 าสังฆารุภาเวนะกายกรรมมังโจีกรรมมังมโยกรรมมังสานจิจักกรรมมังอาสานจิจักกรรมังขมัตตุเมเอโหสิกรรมพาวะตุเตมกรรมใดได,ไดก็ตามที่าพระเจ้าได้เขื่อร่งเกิดทั้งโดยกายวาจใจ ต่อพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อาด่าบิดาผู้มีพระคุทรศพสว์ทั้งหลายตลอดจนเจ้ากรรมนายเวททั้งหลายที่ข้าพระเจ้าได้เบียดเบียนท่านในทุกภพชาจนถึงปัจจุบันข้าพระเจ้าขอโหสิกรรมในกรรมนั้นทั้งพวกขอให้ทุกทุกท่านตลอดจนเจ้ากรรมนายเวททั้งหลายได้โปรดรับรู้และยกโทษให้เป็นโหสิกรรมแก่ข้าพระเจ้า อย่าได้จงองเวนจองกรรมต่อกันนีกเลยแม้แต่กรรมใดๆที่ใครๆทำแก่ข้าพเจ้าในทุกภพชาติจนถึงปัจจุบันข้าพเจ้าขอโหสิกรรมให้ทุกทุกท่านนั้นยึยกถวายพระพุทธเจ้าเป็นแผรทาขอจงลงใจให้เทาเหล่านั้นจับมีเมตตาจิตที่เป็นมิกับข้าพเจ้าเพื่อจะได้ไม่มีเวรกรรมต่อกันตลอดไปข้าพเจ้า คำสัญญาคำสาบานคำปธิฐานที่ผูกมาตัวเองและผู้อื่นขอให้ต่าง่ไยต่างมิสลาจากสัญญาทั้งปวงหากมีผู้ใดเคยสร้างเวรสร้างกรรมกับข้าพเจ้าไม่ว่าจะชาติใดภพใดก็ตามข้าพเจ้ายินดีโวหจิตําให้ขอถอนความอาฆาตความเวรบาตและคำสญญาปแช่งในทุกชาติทุกภพ ขอให้ข้าพเจ้าพ้นจากคำสับแช่งของปวงชนขอเจ้ากรรมในเวรทั้งหมดทั้งสิ้นด้วยอายนิสงส์แห่งอภัยทานนี้ขอให้ข้าพเจ้าพร้อมจังครอบครัวตลอดเยนวงสาขณะญาติผู้มีประการะคุณเพื่อและบริวารของข้าพเจ้าจงมีความสุข,สขใจสุตใจมีความเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมคิดปฏิบัติแต่สิ่งอันดีสิ่งอันชอบความทุกอย่างได้ใกล้ทำเจ็บไครอย่าได้มี ขอให้มีความสุขสวัสดีวิชัยทุกทั้งหลายจงสมชิ้นหายไปปาธนาสิ่งใดที่เป็นไปโดยชอบประกอบโดยทำแล้วขอให้สิ่งนั้นจงพันสำเร็จจงพันสำเร็จจงพันสำเร็จ,จเถิดอมานิปัญจสิขาปทา,านิสัมมาทิยามิอมานิปัญจสิขาปทา,านิสัมมาทิยามิอมานิปัญจสิขาปทานิสัมมาทิยามิ ข้าพเจ้าขอกราบไหว้บูชาพระพุทธโพระธรรมโพระสังโฆเป็นที่พึ่งเคารพของข้าพเจ้าข้าพเจ้าขอกราบไหว้บูชาพระพุทธโพระธรรมพระสังโฆเป็นที่พึ่งเคารกของข้าพเจ้าข้าพเจ้าขอกราบไหว้บูชาพระพุทธโพระธรรมโพระสังโฆเป็นที่พึ่งเคารกของข้าพเจ้าอาหังสุขิโตมีขอให้ข้าพเจ้าจงมีความสุข อาหังนิทุโขโหมิขอให้ข้าพเจ้าจงป่าศสากทุกอาหังอเวโรโหมิขอให้ข้าพเจ้าจงป่าศสากเวนอาหังอภยาปโชโหมิขอให้ข้าพเจ้าจงป่าศสากความลำราุอาหังอดิโกโหมิขอให้ข้าพเจ้าจงป่าศสากอุปสัรค์สุขีอาจารย์ปริหารมิจงรักษาตนให้มีความสุขตลอดกาลน้นาเชิม อิมีนาปุญญกรรมเนนะด้วยกุศลผลบุญแห่งข้าพเจ้าได้สร้างธรรมทานและส่วนผลภาวนาวิปัชานาธรรมทานตลอดจนบุญกุศลใดๆทั้งหมดที่ข้าพเจ้าได้สร้างสะสมมาทุกภพชาติถึงปัจจุบันข้าพเจ้าขอน้อมถวายบุญความนี้แด่พระพุทธเจ้าพระอรหันต์ชาวกภคภริยาบุคคลและบริสัทธ์ทุกอง เพื่อให้เกิดเป็นมหาบุญมหากุศลมหาบารมีอุดนุนคำชูคุณบิดามารดาครัวจารย์ผู้มีพระคุณทุกท่านในทุกพวกชาติตลอดทั้งเพื่อบริวารสัมภศาสาศาสัมภมิญญาทั้งหมดสัมพเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายให้หลุดพนจากทุกประสบแต่ความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป และเขาทิศม,มาหาบุญมาหากุศลมาหาบารมีนี้ไปให้ทุกลูกทุกนามทาั้งยี่สิบสามพรมโลกอกชั้นเทวมมโลกมนุษย์โลกมารโลกลโลกมลยมโลกไปทุกหนังสี่มีในโลกเปรตในสุรกายสตัตเดรยานและในหมื่นโลกกฐา,ากรรมแสงจักรวาลภิกทุมิจิเวลาทั้งที่เป็นมนามาุษย์อมนุษย์ลูกวิญญาณลูกวิญญาณและสรรพสัตว์ทั้งหลาย ทั้งที่เป็นมิตรและศัตรูผู้มีพระคุณทั้งหมดทั้งสิ้นตลอดจนเจ้ากนนรรมนายเวรของข้าพเจ้าขอให้ทุกโลกทุกนามจงเ,เป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรซึ่งกันและกันเลยอย่าได้เป็นเวรซึ่งกันและกันเลยขอให้มีแต่ความเมตตาและมิตรตีต่อกันขอให้ทุกผู้ทุกนามทุกสรรพสิ่งจงร่วมอนุโมทนาในกระแสแห่งบุญนี้และพึงได้รับประโยนชน์ความสุขเช่นเดียวกันกับที่ข้าพเจ้าจะพึงได้รับเพื่อเถิด ด้วยอำนาจมหาบุญมหากุศลมหาบรารมีนี้จงเป็นพระปัจจัยนิสัยนำส่งให้ข้าพเจ้ามีสติรู้ตัวมีปัญญาลู้คิดมีปฏิภพานไหวเพียบเฉียบแหลมงว่องไวพบความสุขวามเจริญทั้ทางโลกและทางธรรมพบความสุขของสำเร็จทางการงานการเงินครอบครัวความรักโคจกบิษัรและเวรกรรมทั้งปวงโมทนาสาธุโมทนาสาธุโมทนาสาธุาาอิติเพื่อแม่ปวดหน่ก